อย่าไปกลัวฮะแม่คือซุปตานะฮะเอาลงละเอาลงละเอาลงละ
เอาลงก่อนนะฮะ พูดคุยก่อนนะฮะนาเดียมาแล้วฮะ ที่อ้นกินอยู่นะฮะที่พี่นากินอยู่นะฮะคือน้ำปลาหวานครัวอ้นสีฮะพี่นาควักจนจะหมดถ้วยแล้วฮะ <laughs> ตอนแรกกะจะเหลือให้แก๊งนะคะตอนนี้แก๊งไม่ต้องกินแล้วฮะไม่มีแบะแซนะฮะโน ขายแบบโนแบะแซแก้วแก้วไม่เอาไม่กิน อร่อย นี่ก็เป็นมะม่วงแรดนะ สุดแต่ว่าเอาไปจิ้มกับ น้ำดอกไม้ก็ได้ค่ะ มาดันคุณจุนสาวิตรีบอก
ปกติ
ตะริงปิงส์
ปกติพี่อ้นขึ้นตะกร้าเองใช่ไหมครับ
แล้วไปคลุก ขึ้นเองนะฮะ
โอเคครับ
ไม่น่าขึ้นเองนะฮะ คุณลูกสาวผู้ว่าคุณมาหรือยังจะได้ปักหนึบจีนให้คุณลูกสาวผู้ว่าเมื่อกี้เขา พี่แป๊กปักเลยดีกว่าฮะไหนๆเราก็คนจริงอยู่แล้ว ปักน้ำปลาหวานปักหนึบจี๊ดปักกลมดิกปักขามพริกเกลือได้เลยฮะ อร่อยจังเลยอะเวลาแบบ ของแก้เลี่ยนอย่างเงี้ยแล้วกินกับน้ำอัดลมอะฮะ <laughs> ไม่สบายนะฮะทำตรงข้ามกับที่หมอสั่งทุกอย่างเลยฮะ ตะกี้ขึ้นมาแล้วครับผมทัน <laughs> ฮะ เมฆรวบหนึบจี๊ดไปหรอ นี่เดี๋ยวจะอวด ตอนแรกว่าจะขายในไลฟ์พี่ย่ากับพี่เป็ดแต่ไม่ไหวแล้วเปรี้ยวปาก ลูกสาวผู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวปอกแป๊กปักให้ขามพริกเกลือลูกขามพริกเกลือ
ค่ะพริกเกลือ
กลมสติ๊กส์ แม่แค่แวบนั้นนะ
อือฮึแล้วก็มีกลมดิก
อ่าฮะ อ๋ออบสดนี่ของปอนะฮะ อันนี้ของปอใช่ไหมคะกลมดิก แล้วนี้หนึบจี๊ดมาใหม่ฮะลูกสาวผู้ว่าต้องรวบเลยนะฮะ อย่าแย่งลูกสาวผู้ว่านะคะหนึบจี๊ด หนึบจี๊ดเหมือนมะขามตอนเด็กๆที่เราซื้อหน้าโรงเรียนนะคะ ให้มันเปียกๆหน่อยนะอันเนี้ย
อบสดหมดใช่ไหม
อบสดไม่มีฮะเพราะว่าพี่เมย์ยังไม่อบสดเลยฮะ
ยังไม่ได้อบ
มันจะแบนๆเลยคิดดูว่าตอนมันเปียกๆอะ
อบสดที่ปอนะฮะ
เปียกๆติดซองอะแต่ไม่ใช่ไซส์นี้นะคะไซส์100 บาทคือไซส์นี้นะคะ นี่หนึบจี๊ดเป็นอันนี้ อันนี้พี่เมย์เขาเป็น tester เวลาแม่ค้า present ของอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องแกะซองจริง แต่เนี้ยอยากให้รอเปียกคือตอนแรกอ้นจะขายแบบเปียกเลยพี่สาวก็เลยบอกว่าอ้นมันไม่มีใครเข้าใจเหมือนแกนะแกกินแปลกเหมือนกว่าชาวบ้าน อย่างอันเนี้ยขามพริกเกลืออ้นก็ต้องรอให้เปียกนิดนึงก่อนแต่บางคนก็แบบขอใหม่ๆเลยนะคะขอใหม่ๆเลยนะคะ คือออกจากครัวปั๊บคือขอให้เห็นข้างหน้าดิฉันเลยอะค่ะ เปรี้ยวสุดคือเปรี้ยวจี๊ดค่ะคุณเอ็มอิวคุณมีอิวมิวมิวมิว เปรี้ยวจี๊ดคือ เปรี้ยวสุดรองลงมาคือหนึบจี๊ดแล้วก็พวกกลมดิกพวกนี้ก็ยังอยู่ในความเปรี้ยวอยู่ค่ะ จริงๆขามพริกเกลือก็เปรี้ยวนะ มันจะไม่เลี่ยนเลยสักอันหนึ่ง แล้วก็มีวันนี้มีน้ำปลาหวานมาด้วยนะคะ เป็นกระปุกสิ่งนี้
พี่ค่ะ ไปก่อนนะคะ
อุ้ยไปแล้วเหรอฮะมาทำดีแค่นี้แล้วไปเลยเหรอฮะพี่นาคิดถึงนะฮะ <laughs> สปาร์กันเองฮะ <laughs> ขนลุกเหรอฮะ หนึบจี๊ดไม่มีเม็ดค่ะทั้งหมดนี้ ในโครงข่ายครัวอ้นสีนะคะมะขามไม่มีเม็ดเลยค่ะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้เลยขี้เกียจกินได้อะไรได้หมดเพราะว่าแค่เคี้ยวกับกลืนแล้วก็รอผล ทะลุเป้าเท่านั้นเอง นี่ใครได้น้ำปลาหวานไปอย่าจิ้มนะขอให้ควัก ลูกสาวผู้ว่าซื้อสินค้าหมายเลข1แล้วฮะ ขอให้มีความสุขกับการกินนะฮะ มะขามพี่นาคอร่อยมากฮะ ผู้ใหญ่บ้านไหนชอบกินน้ำปลาหวานนะซื้อไปฝากได้เลยนะ อร่อย แบบมันจะเป็นประสบการณ์แบบที่คุณไม่เคยสัมผัสในรสชาตินี้เลยอะ ฮะ คุณบีอยากกินค่ะอยากกินอะไรจ๊ะ ไว้แวะมาใหม่นะครับน้องเมฆไปแล้วเหรอฮะ พี่จะโดดน้ำไหมนะ ถ้าสั่งน้ำปลาหวานแม่ตุ๊กจะส่งแยกไม่แยกจ้ะไปด้วยกันจ้ะ คุณลูกสาวผู้ว่าคุณเปิ้ลคุณรวบได้เลย คุณเอาไปฝากผู้ว่าได้เลยผู้ว่าต้องกรี๊ดแต๋วแตก คุณประทับใจเลยจริงๆอันนี้อ้นมั่นใจมากน้ำปลาหวานอย่าจิ้มนะขอให้ควัก กินในหนึ่งคำกับผลไม้เปรี้ยว เจี๊ยบอร่อยจริง รวบไปที่เดียวกันจากพี่เมย์กับหนึบจี๊ดเลยจ้ะ มะขามรสใหม่มาใหม่นะคะหนึบจี๊ดเป็นแบบหนึบหนึบแล้วเปรี้ยวจี๊ดจริงๆมันจะต่างจากเปรี้ยวจี๊ดตรงที่มันหนึบกว่า และยิ่งถ้าปล่อยให้เปียกอ่ะปล่อยให้เปียกนิดนึงอ่ะเลิศ อยากจะแนะนำก่อน คุณองุ่นที่เป็นคนไม่ใช่ผลไม้ เลือกสินค้าหมายเลข2อยู่ โอเคนะ เนี่ยตักมาก็เป็นกุ้งเป็นอะไรเป็นกุ้งเป็นแคว คุณคนนั้นที่ถามว่ากุ้งกี่ตัวโลอ่ะปอ
62 ตัวโลจ้ะ
หายไปเลยอ่ะ กลมดิกรสชาติเป็นยังไงเป็นแบบ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เป็นมะขามกวนเปรี้ยวๆหวานๆรวมกัน แล้วปั้นก้อนแล้วคลุกกับน้ำตาลไอซิ่ง อร่อยหนุบหนับเหมือนเคี้ยวสุกัดอร่อยมากค่ะเหมือนกัน รส มันอร่อยหมดเลยอยู่ที่ว่าคุณชอบรสชาติแบบไหนคุณก็เลือกแบบนั้นไป เนี่ยหนึบจี๊ดจะเป็นอย่างนี้ เหมือนมะขามหน้าโรงเรียน หนุบหนุบหนับหนับอย่างเงี้ย เนี่ย ก็มีเปรี้ยวนิดนึง แต่ถ้าคุณกินไปเรื่อยๆนะ โอ้โหกินกันน้ำอารมณ์นี่อร่อยมากโอ้ยเสียง คุณจันทิมาว่าอบสดมาเมื่อไหร่ยังไม่มีแนวโน้มของอบสดเลยอะตอนนี้ ปั้นตัวหนึบจี๊ดอยู่จ้ะ แต่ตอนนี้น่าจะเปียกเร็วเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนละ <laughs> ถ้าอากาศหนาวมากมันกว่าจะเปียกมันช้า โครกครากระหว่างไลฟ์ใช่ค่ะ มันมีการเปลี่ยนเกงในบ้าง แล้วก็ อยากให้กินพรีเซนต์ตัวไหนเดี๋ยวให้ดูกลมดิกเมื่อกี้ใครถามที่กลมดิก กลมดิกเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ที่คุณซื้อคือไซส์นี้นะ100กลมดิกก็คือนี้เลยมะขามกลมสั่งกลมดิกมาลองสองโอ้โหครูเป็ดครูดาร์กสวัสดีค่ะ ปักหมุดเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ กลมดิกเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอ้นจะลองเคี้ยวให้ดูนะคะเผื่อไปถึงอะไรอย่างนี้จะเอาเข้าทั้งลูกเลยก็ได้หรือว่าจะกัดครึ่งก่อน หนุบหนับค่ะแต่ถ้าคุณเอาไว้ในรถนะคะน้ำตาลไอซิ่งมันจะซึมเข้าไปในตัวมะขามมันจะไม่ขาวอย่างนี้ อร่อย เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนก็ได้ถ้าอยากให้มันแบบแข็งปึกมาก ที่อ้นตักอยู่ข้างหน้าจอคือหนึบจี๊ดรสชาติใหม่นะคะ แต่ในตะกร้ามีกลมดิกด้วย มีขามพริกเกลือ ขามพริกเกลือคือแบบนี้ เป็นมะขามยักษ์เอามาเป็นหั่นเป็นชิ้นๆไม่มีเม็ดเลยชักก็รสชาติไม่มีเม็ดเลยแล้วก็คลุกพริกเกลืออร่อยมากเหมือนกันค่ะตัวนี้ อันนี้หนึบจี๊ดรสชาติใหม่ อีกลมดิกกินก็เพลินเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ เพื่อน กลมดิกอร่อยมากเอาตายตกกลมดิกอร่อยมากได้รับแล้ว3กระปุก รอบ2อุ้ยคุณจันทิมาเน้นกลมดิกเลยใช่ไหมคะ เนี่ยมันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีปลายทางค่ะ เพราะว่าเข็ดหลาบมากกับปลายทาง สั่งแล้วกลมดิกคุณพีเกกุลขอบคุณค่ะ ก็เลยแบบปิดปลายทางไปเลยค่ะเข็ด
โอ้ยหมูกรอบแม่อ้นน่ากินมาก
อร่อยน่ากินมาแล้ว น้ำพี่แมว ไม่มีหน้าร้านค่ะ แต่คุยกับพี่เมย์ในเพจครัวอ้นสีได้ค่ะที่ TikTok ได้ค่ะ กลมนี้คือมะขามปั้นกลมนะคะ ปั้นก้อนๆแล้วก็คลุกน้ำตาลไอซิ่ง มันกลมๆไงก็เลยเรียกว่ากลมดิก ถ้าคุณไม่ค่อยชอบเปรี้ยวคุณไปที่มะขามหยี หยีซิ่งหยีบวยหยีบวยก็คือหยีคลุกบวย เป็นอย่างนี้ หยีคือ การหยีเป็นเส้นๆแบบจิ้งจกนะคะ หยีซิ่งก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเป็นคู่ที่ ทั้งหมดเนี้ยหยีซิ่งหยีบ๊วยขามพริกเกลือพวกนี้จะไม่เปรี้ยวมากแต่อันนี้จะเปรี้ยวกว่าหยีแต่หยีนี่ไม่เปรี้ยวเลยแต่ก็ไม่ได้หวานจนเลี่ยน ถ้าใครชอบเดี๋ยวจะปักให้ อบสดยังไม่มาจ้า ตอนนี้ในตะกร้ามีหนึบจี๊ดขามพริกเกลือกลมดิก หยีซิ่งหยีบ๊วยอ๋อมีหมดเลย มันจะเพลินมากเลยอ่ะ หยุดไม่ได้ หยีซิ่งอร่อยจริงคุณชันรอสบอก คุณจันรอส ส่งถึงสวีเดนไหมคะต้องให้คนที่
เธอช่วยจัดด้วย
ประเทศไทยอะค่ะกดเก็บเอาไว้ก่อนได้ไหม
หนึ่ง
เดี๋ยวให้เธอช่วยจัดด้วย
จัดเองสิจะไม่จำ
หรือมีเพื่อนไปไหมคะตอนนี้หรือคุณจะกลับมาเมื่อไหร่
ให้ ให้ช่วยคิดว่ามันจะยัดยังไงมันถึงดีมันลงตัวแต่
ไม่มีตะกร้าส่งเนาะ เนี่ยคือกลมดิกอย่างนี้อร่อยค่ะ
ให้ใช้สมองเราคิด
อยู่สวีเดนถ้าได้กินหนึบจี๊ดนะคุณรสชาติมันจะไทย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 เป็นจริงมันก็ไทยหมดแหละ มะขามครัวอ้นสีอร่อยนะ อยากให้ทุกคนได้ลองน้ำปลาหวานด้วยค่ะอร่อยมาก กลับเดือนหน้าทันค่ะยังขายอยู่เรื่อยๆเลยค่ะคุณนานา อุ้ยเดี๋ยวใกล้แล้วเดี๋ยว6 โมงจะขึ้นช่องพี่ย่า งั้นเรามาเข้ามุมขายก่อน เสียงก็แหบ ไอ้มะขามเนี่ยกินเพลินๆนะไม่ว่ารสไหนอะแป๊บๆก็จูจี๊ด จี๊ดจ๊าด ถ้าชอบเปรี้ยวๆนะคะหนึบจี๊ดเป็นคำตอบ แล้วให้มันเปียกๆติดถุงหน่อยนะคุณ อร่อยมากแต่ถ้าคุณไม่ต้องการจะเปรี้ยวเลยไม่อยากจะเหงือกร่น หยีซิ่งหยีบ๊วยขามพริกเกลือได้ หมดนี้ได้หยีซิ่งหยีบ๊วยขามพริกเกลือถุงละ2 ขีด100 เดียว อันนี้ลืมติดสติกเกอร์ไม่ว่ากัน อันนี้ออกเปรี้ยวหน่อยกลมดิกออกเปรี้ยวนิดนึง ขามพริกเกลือก็มีเปรี้ยวนิดหน่อยปลายๆก็จะฟาดไป อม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 ให้น้ำลายมันออกมา มันจะอร่อยหนูจะปิดไฟแล้วเหรอ
ไม่ปิดแม่เปิดแม่อะไรขายจัดของไม่เฉย
จัดของ อุ้ย
จัดของไม่แต่งหน้าแม่ค่ะ
แม่พลอย2แผ่นดินกำลังซื้อสินค้าใหม่เรื่องปกคืออะไรอ่ะ
ว้ายไม่เคยกินอันนี้เลยแม่มีแล้วหรอ
อะไรอ่ะ
อีแผ่นเนี้ยเพิ่งเคยเห็น
ขามพริกเกลือไงนานแล้ว
หรอก็ไม่เคยเจอเลยนะ
ฉันวางยาเธอก่อน ก๊อฟไปอยู่ไหนมา เดี๋ยวก็ต้องซื้ออีก85 โลกับพี่เมย์อีก คนนี้นะคะเสียงเนี้ยค่ะกระเทยซอยนานาเนี่ยนะคะชอบหยีบวยมากซื้อหยีบวยที่เป็นโลใช่ไหมคะ
กับกลมดิกใช่แม่
กับกลมดิ๊กถูกไหม
กลมดิกคือมีรสชาติเปรี้ยวแต่ดูผู้ดี
เอาเธอมากินอันนี้ ว่าชอบไหมหรือว่าเฉยๆก็ว่ามา นี่ขามพริกเกลือเป็นอย่างนี้จ้ะ เป็นมะขามยักษ์แช่อิ่มคลุกพริกเกลือ ก็ดีเลยอะมาตรงนี้มาบอกคุณผู้ชมหน่อย ถึงความ ตุ๊ดอยากจะบอกว่าพูดสิ มาตุ๊ดเอียงมา
นี่วันคือไปตามหาที่อารมณ์แบบเนี้ยแม่ที่เป็นแบบเหมือนมะขามอะ
อะไร มะขามแช่อิ่มมาเหรอ
ในห้างสะดวกซื้ออะ
ไม่มีแกออกนอกจอเลย
เราไม่อร่อยแบบเท่านี้
รสชาติมันแบบ
แม่อร่อยจริง
อ่ะคราวนี้คนคนนี้เขาจะไม่ซื้อในนี้ เขารู้คอนแทคพี่สาวดิฉันซึ่งทุกคนรู้ได้หมดเพราะว่าเป็นครัวอ้นสีไงนึกออกไหม
สั่ง ไม่อร่อย
บ้านเขียวไง นี่มา
อร่อย
ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าได้อร่อยมากอันนี้แหละเดี๋ยวเตรียมตัว
อ่ะบอกพี่ ต้องบอกพี่เมย์ว่าอะไร พี่เมย์ขามพริกเกลือกิโล 5 โลอ่ะ 1 โล
แล้วก็สั่ง 1 โลแม่ แม่มันชื่ออะไรนะ
ขามพริกเกลือก็คือ
ขามพริกเกลือโอเค
มันย่อมาจากมะขามคลุกพริกเกลือ
อุ้ยแล้วใครนะคือ
ขามพริกเกลือ
รสมันผู้ดีมากอ่ะมันเปรี้ยวหวานมีความเผ็ด
ขอโทษนะ คือรสอ่ะ มันจะไม่เหมือนมะขามโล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 อย่างเงี้ยมันคือทำมือไงนี่ไม่อยากจะเอ่ย
ใช่ แล้วแบบอะไรรู้ไหมมันฉ่ำน้ำเนี่ยแม่น้ำลายมันแบบมันสอออกมา
มึงเป็นพรีเซนเตอร์เลยไปอ้วนแต่งหน้าทำผมเร็ว
อุ้ย <laughs> ไม่แต่มันอร่อยจริง
คุณแล้วกินกับน้ำอัดลมอร่อยมาก
ๆอุ้ย
ไม่รู้เป็นอะไร
ได้สั่งแบบใหม่ละ
ทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าเนี้ยอร่อยหมดมันอยู่ที่คุณต้องการอะไรอ่ะเขาจะยัง
เตรียมตัวเลยนะสั่ง
โอ้เตรียมตัวนะนั่งเตรียมตัวแล้วนะ นี่ขามพริกเกลือจ้ะ นี่อ่ะเห็นป่ะมันเหมือนเป็นมะขามฝักนั่นแหละไม่มีเม็ดแล้วคลุกพริกเกลือให้คุณเสร็จคุณแค่เคี้ยวกับเกลือลงไป อร่อย มันรส มันดี ใหม่ๆเนี่ยมันดีมาก ช่วงที่อ้อนถ้าอ้อนไลฟ์บ่อยๆอ่ะแปลว่า มะขามใหม่ๆมันมาเรื่อยๆนะคะ ไม่อยากให้มันค้างคาอยากให้ทุกคนได้กินใหม่ๆนี่หนึบจี๊ดจ้ะ
อ๋อเคยกินยังอร่อยมาก
หนึบจี๊ดตัวใหม่จี๊ดสมชื่อเขามาก แบนๆอร่อยอร่อยหนึบๆเนี่ยแบนๆน่ะชอบมากมันต้องเปียกกว่านี้อ่ะ มันต้องเปียกกว่านี้คุณเอาไปตากแดดนะต้องตากแดดแล้วให้มันเปียกมันจะอร่อย อยากลองกลมดิ๊กค่ะแต่เมื่อเช้ากดพริกเกลือไปกดกลมดิ๊กใหม่ได้เลยจ้าคุณจะ happy ทั้งสองอันเลย จริงๆอร่อย
อมดิบคือเอาอมนะมันจะมีความหวานน้ำตาลออกมานิดนึง
ใช่ไหม
พอเสร็จปุ๊บอ่ะพอมันเคี้ยวอ่ะมันเหมือนมะขามแก้วอ่ะที่เราซื้อแต่มันพรีเมียมกว่า
มันจะเลี้ยงรสชาติไว้ในปาก
ใช่แล้วมันพรีเมียมกว่าตื่นเลยค่ะ
ตื่น
ช่วยมาก
ก็เลย เป็นเรื่องเดียวที่กระเทยพูดจริง เรื่องมะขามนี่แหละ
เออเรื่องอื่นก็ตลดต่อ
แต่เรื่องนี้ต่อไม่ได้แม่พลอยซื้อใหญ่เลยอะ
อุ้ยแต่แนะนำเนาะ
แม่พลอยเพิ่มสินค้าใหญ่เลยค่ะ
มะขามเนี่ยมะขามพริกเกลือนี่คุณ
อร่อยเนาะ
เลยอ่ะ
อ้าวพี่นึกว่าก๊อฟลองแล้ว
ไม่เคยเลยแม่
อร่อย
ไปได้ยังไง
อ๋อ มันสะใจมากเลยรสชาติอะรสชาติ เอาแต่ละ จับจ่ายกันค่ะจับจ่ายค่ะ ขามพริกเกลือก็น่ากินใช่ค่ะคุณพีเกกุล น้องอ้วนโดนป้ายยาไปแล้วหนึ่งค่ะ
รับรองค่ะไม่ต้องกลัว
มันอร่อยจริงๆ เงึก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 อ่ะเงึกเงึกเงึก นี่คือขามพริกเกลือยั่วก่อน อร่อย คุณเกเกโมเดลก็กำลังซื้อ เอ้าไปละอันนี้ก็หมด
สั่งที่เมย์ไว้เลยดีกว่า
เห็นไหมสั่งพี่เมย์เลยนี่น้ำปลาหวานหมดเลยหมดถ้วย กินนิดเดียวหมดแล้ว อิ่มมาก ต้องการจะไปปลดปล่อยปาเลสไตน์ในห้องน้ำนิดหนึ่ง แฟนๆจะไปด้วยไหมจ๊ะ เอาตะกร้าลงก่อนนะ ปึ๊บ กับข้าววันนี้คืออะไรอ่ะเฉลยสิ
อร่อยนะแม่มันเป็น
เขาเรียกว่าอะไร
แกงไก่แล้วก็มีตะไคร้อ่ะหอมอ่ะ แล้วก็น้ำซุปน่าจะเข้าลงคอแม่เลยอ่ะมันเหมือนมิโซะอ่ะ
แต่มันต้องร้อนๆนิดนึง
อันนี้มันเขาสักพักแล้วใช่ไหม ขามพริกเกลือ
ขามพริกเกลือ
ชื่อขามพริกเกลือเลย ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันที่ช่องพี่ย่าจ้ะ